เวลาเรานำเสนอเรื่องราวข้อมูลเกี่ยวกับการวิจัยทางดาราศาสตร์
ครับ
จะมีคนมาคอมเมนต์นะครับ บางคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็จะมาบอกว่า ข้อมูลพวกนี้ถ้าไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเอง ก็แปลว่าเดาหรือจินตนาการขึ้นมาเองแน่ๆ วันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์นี้กันครับ พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ การสังเกตการณ์บนระดับดวงดาวเนี่ย
ครับผม
มันเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่ง
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมเราให้น้องบอลอ่านข้อมูลให้คุณฟังก่อน
ครับผม
เชิญครับ
จริงๆแล้วนะครับดาราศาสตร์ไม่ได้เป็นเรื่องของการเดาครับมีแขนงหนึ่งที่ชื่อว่าดาราศาสตร์เชิงสังเกตการณ์ครับสาขานี้เป็นการเน้นการเก็บข้อมูลจริงจากท้องฟ้านะครับผ่านกล้องโทรทรรศน์และเครื่องมือวัดหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทรรศน์แสงที่จับความสว่างของดาวนะครับกล้องอินฟราเรดที่ตรวจจับพลังงานความร้อนหรือกล้องวิทยุที่ฟังเสียงจากจักรวาลจากคลื่นพลังงานครับผม นักดาราศาสตร์เนี่ยไม่ได้เดานะครับพวกเขาวัดทุกอย่างแสงความยาวคลื่นไปจนถึงการเคลื่อนไหวของดาวฤกษ์นะครับข้อมูลเหล่านี้ถูกรวบรวมวิเคราะห์แล้วก็ตีความอย่างเป็นระบบก่อนจะเป็นความรู้ที่เราเข้าใจในทุกวันนี้ครับ
ครับผมบอกสั้นๆ
ครับ
นักดาราศาสตร์พวกนี้
อืม
เงินเดือนเป็นแสนนะครับ
โอ้ ครับผม
หลายแสนด้วยบางคน
ครับ
ไม่มีหน่วยงานไหนในโลกนี้ที่จ้างคนเดือนละเป็นแสนแล้วให้เขามานั่งเดา
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกสิ่งแรกที่คนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วบอกว่าอ้าว คือความจริงในโลกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คุณไปเห็นได้ด้วยตาตัวเอง
อืม
อย่างนี้คุณไม่เคยไปประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาก็ไม่มีจริงดิเพราะคุณไม่เคยไปเห็นได้ด้วยตาตัวเอง
ถูกต้อง
ถูกไหมแล้วเขาถ่ายทอดโทรทัศน์มาเนี่ยเขาถ่ายภาพเทพีเสรีภาพมาเนี่ยคุณก็บอกว่าไม่ได้อันนี้ของปลอม
ใช่ครับ
เหรอคุณสามารถเถียงโทรทัศน์ได้ด้วยเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันไม่มีหน่วยงานไหนที่จ้างนักวิทยาศาสตร์มาเป็นแสนๆเพื่อให้เขาทำข้อมูลจอมปลอมแล้วเอามาเล่าให้คุณฟัง
อืม
ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ล้วนๆเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยอันดับแรก
ครับ
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วทำไมเขาถึงมาบอก
อืม
ลองหาเหตุผลในนั้นลองมองเหตุผลในนั้น ลองฟังคำอธิบายจากพวกเราเราเนี่ยเป็นตัวสื่อสารเราก็จะเป็นคนบอกว่านักวิทยาศาสตร์เขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง
ครับ
เราเคยพูดเรื่องแบบนี้บ่อยไหม
อืม
บ่อยนะ
ใช่
ทำไมเขาถึงรู้ทำไมเขาถึงรู้ว่าดาวดวงนี้ห่างออกไปกี่ปีแสงไอ้จำนวนปีแสงเราไม่เคยไปถึงเราวัดได้ยังไง
อืม
มันวัดได้สิครับ คุณยืนอยู่ตรงหน้าเส้นสตาร์ทของสนามแข่งกีฬาเนี่ย คุณมองเห็นเส้น100เมตร
อืม
คุณไม่เคยไปยืนตรงเส้น100เมตรนั่นเองแต่คุณสามารถใช้การสังเกตการของคุณเนี่ยวัดตำแหน่งจากตรงนู้นแล้วก็วัดมาถึงตรงนี้แล้วคำนวณด้วยสูตรทางคณิตศาสตร์คุณสามารถรู้ได้ว่าไอ้เส้นนั้นอ่ะมัน100เมตรพอดีเป๊ะๆเว้ย
ถูกต้องครับ
ผมไม่เห็นต้องเดินไปจนถึงเส้นชัยเลย ผมก็รู้ได้
อืม
นี่คือความจริงที่มันพิสูจน์ได้ด้วยความรู้ไงครับ
อืม
ไม่งั้นเราจะไปเรียนหนังสือกันทำไมอ่ะ
จริงครับ
เกิดมาตอนเด็กๆเราจะไปเรียนหนังสือเราจะไปสรรหาความรู้เพื่ออะไรเพื่อให้เรามีเหตุผลมากขึ้น คุณครับ
ถูกต้อง
แล้วพออย่างเงี้ยทุกคนเป็นอย่างนี้เลยนะลักษณะเดียวกันหมดเหมือนมาจากโรงเรียนเดียวกันน่ะ คือ พอเถียงไม่ได้พอจนด้วยเหตุผลทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็ใส่หน้าเปื้อนยิ้มมาใส่อีโมติคอนหน้าเปื้อนยิ้มมา
อืม
บางคนก็มาด่าเรากลับอีกพี่หลามซีเรียสไปได้เรื่องแค่นี้คุยกันเล่นสนุกสนุก ตกลงอยากให้ผมตลกใช่ไหมอยากให้ผมสนุกใช่ไหมถ้าผมเอาสนุกนี่ผมไม่เอาความจริงคุณก็มาด่าผมอีกไอพี่หลามแม่งมั่วนี่หว่า
อืม
พอผมพูดความจริงผมจริงจังคุณก็ดึงเฉยออกไปทางสนุกเฉยเลยตกลงเอายังไงครับ <laughs> เจอแบบนี้เยอะมากจนต้องเอามาทำเป็นคลิปอะนะฮะเพราะฉะนั้นแสดงจุดยืนให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าจะไม่เชื่อถ้าจะเพ้อฝันก็ไปเลยผมจะได้เข้าใจว่าคุณคือคนดูกลุ่มหนึ่ง ที่ผมจะไม่แนะนำอะไรคุณอีกต่อไปแล้ว
ครับ
เราจะอยู่กันคนละโลกกัน แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนดูอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามทำความเข้าใจและพยายามเรียนรู้เรื่องนี้แล้วคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์
อืม
พูดคุยกับผมในอีกแบบหนึ่งครับ แบบปัญญาชนด้วยกัน แล้วเราจะสนุกสนานกันเรื่องนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องนี้ไปเราจะสนุกกับการเรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยกัน คุณเลือกเอาเองนะว่าคุณจะเป็นคนกลุ่มไหน ในช่องนี้ เลือกเอาครับ เรื่องเล่าอวกาศ